สวัสดีค่ะ โค้ชอัจอสังหานะคะ วันนี้พามาชมทาวน์เฮาส์พื้นที่มากถึง ยี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ หลายๆคนกำลังสงสัยนะคะ ทำไมเสียงไม่ตรงกับปากนะคะ พอดีถ่ายคลิปแล้วลืมเปิดไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเรามาพากย์เสียงสดกันไปเลยค่ะ ด้านข้างบ้านตรงนี้นะคะ สามารถที่จะจอดรถได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ช่างของเรานะคะกำลังเริ่มรีโนเวทนะคะ เราปูกระเบื้องด้านหน้าอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เปลี่ยนสีของตัวบ้านค่ะนะคะ เป็นโทนเทาขาวครีมนะคะ ก็เดี๋ยวในในตัวบ้านนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำการปูกระเบื้องนะคะ ให้ใหม่อยู่นะคะ แล้วก็มีการปูกระเบื้องที่ห้องนอนทั้งสองห้องด้วยเรียกว่าปูกันแบบทั้งหลังเลยนะคะ ในบริเวณห้องโถงค่ะ เราจะตกแต่งนะคะ เป็นชุดรับแขกให้คุณลูกค้าด้วยหนึ่งชุดเลยค่ะ และก็ในบริเวณห้องนอนนะคะ ก็จะมีชุดห้องนอนให้นะคะหนึ่งชุดเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตู้ ตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะแป้งหรือว่าเตียงนอนค่ะ เดี๋ยวเราจัดให้แบบ full option จัดเต็มเลยนะคะ ก็คือมากันแบบหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ในครัวนะคะ ก็มีในเรื่องของการทำซิงค์ครัวเรียบร้อยค่ะ ที่นี่เป็นห้องน้ำหนึ่งห้องและหลังบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะทำลานซักล้างนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบแบบโล่งๆก็ไปต่อเติมเป็นหลังคาเพิ่มเติมได้ด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ และก็นะคะที่นี่จะบอกว่าอยู่ใจกลางเมืองสัตหีบเลยค่ะ และใครที่เรียกว่าผ่อนอยู่นะคะ ไม่ใช่ผ่อนสิ เช่าบ้านอยู่เนี่ยเดือนละ สี่พัน ห้าพัน อ่ะ ไม่ต้องเช่าแล้ว มาซื้อเถอะเป็นเจ้าของของเราเองเลย เพราะหลังเนี้ยค่ะ ผ่อนกันราคาเริ่มต้นแค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง และทางเรามีบริการยื่นกู้ให้ฟรี ดูเครดิตให้ฟรีด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ บางคนบอกฉันไม่อยากผ่อนหรอกเป็นหนี้ระยะยาวโถคุณ เราไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาตั้งแต่เกิดเนาะ มันก็ต้องผ่อนอย่างเงี้ยแหละค่ะ ผ่อนไปผ่อนไปเราก็ได้เป็นเจ้าของเองนะคะ และบ้านนะคะบอกเลยว่าถ้าเรามีต้นตัดต้นทุกคนตัดเกินเข้าไปนะคะ มันจะทำให้เราผ่อนหมดเร็วกว่าระยะเวลาที่เราทำสัญญากับแบงค์ค่ะ นี่ทุกคนมาดูหน้าบ้านเห็นปะเนี่ยบ้านหลังเนี้ยกว้างกว่าหลังอื่นจริงๆ แล้วก็ถนนโครงการของอันเนี้ยกว้างมากๆ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ จอดรถข้างบ้านได้อีกใส่กันเข้าไปเลยสองคันสามคัน และก็จอดรถเอ่อหน้าบ้านได้อีกโอ้ยเยอะแยะเพื่อนมากินเหล้านะคะ ก็สามารถที่จะมีที่จอดรถเยอะแยะมากมายเลยนะคะ